สวัสดีครับ ผมนายพงศกร ฤทธิบรรลือเลขประจำตัว 5310063192 วันนี้มาทำชิ้นงานการบ้านของบทที่ 8 นะครับ เป็นชิ้นงานกะละมังนะครับ เริ่มแรกนะครับ เลือกที่ Front Plane แล้วก็เลือกที่สเก็ตวาดวงกลมขึ้นมา 1 รูปนะครับ มีรัศมีเท่ากับ 80 มิลลิเมตร แล้วผมก็ extrude มันขึ้นมานะครับ เป็นระยะ 100 มิลลิเมตรนะครับ โดยมีระยะเบนออกนะครับ เลือกที่ depth outward นะครับ 20 องศา จากนั้นนะครับใช้คำสั่ง shell เพื่อที่จะเจาะมันเข้าไปนะครับ โดยมีความหนาเท่ากับ 5 มิลลิเมตร แล้วผมจะสร้าง plane ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยอ้างอิงจาก ก้นกะละมังนะครับ ขึ้นมาเป็นระยะเท่ากับ 10 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นทำการสเก็ตลงบน plane ที่สร้างใหม่นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาเพื่อทำเป็นครีบ วงกลมวงแรกมีรัศมีเท่ากับ 15 มิลลิเมตรนะครับ วงต่อมารัศมี 30 วงที่ 3 รัศมี 45 นะครับ และวงที่ 4 รัศมี 60 จากนั้นนะครับ ไปที่คำสั่ง lip เพื่อสร้างครีบของมันนะครับ โดยใช้เป็น both side นะครับ แล้วก็ ระยะ lip thickness เนี่ยเป็น 10 มิลลิเมตรนะครับ เลือกระยะ depth เป็น 15 ดีกรีนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ มาที่ก้นกะละมัง อีกฝั่งด้านล่างนะครับ ใช้คำสั่ง shell โดยมี ความหนาเท่ากับ 2 นะครับ จะได้มาแบบนี้นะครับ จากนั้นผมทำการลบคมนะครับ โดยใช้คำสั่ง fillet เลือกคมส่วนที่จะลบนะครับ รัศมีในการลบคือ 2 มิลนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ด้านบนนะครับ ทำการลบคมโดยใช้รัศมี 3 มิล ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ออกมาเป็น กะละมังนะครับ เสร็จเรียบร้อย ผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ